สวัสดีครับ ผมปวีนกิติอุดมธรรมผู้บรรยายกีฬาของ True Visions นะครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อานัดที่ 17 ของฤดูกาลระหว่างเวโรนากับอตาลันตานะครับ โดยผลงานก่อนลงสนามในเกมนี้นะครับเวโรนาก็อยู่กลางตารางนะครับ 16 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 5 มีอยู่ 23 คะแนน ส่วนอตาลันตานั้นก็อยู่ในหัวตารางนะครับลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ 16 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 2 มี 34 คะแนนนะครับ ทั้ง 2 ทีมเจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ชนะกันไปฝั่งละครั้งนะครับ ฝ่ายไปเยือนเป็นฝ่ายที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับทั้ง 2 เกมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นการเจอกันถูกที่ถูกเวลานะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ทำผลงานกันได้ดีกันทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเวโรนาเนี่ยหลังจากที่ได้อีกอร์ทูดอร์เข้ามาคุมทีม จากที่เริ่มต้นมา3เกมแรกพวกเขาแพ้มารวดเลยนะครับ แต่ว่าอีก 13 เกมต่อมาเนี่ยพวกเขาแพ้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเอง ก็เลยทำให้อันดับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่กลางตารางได้นะครับ ส่วนผลงานในบ้านเนี่ย 6 เกมหลังสุดพวกเขาก็ไม่แพ้เลยนะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงที่ผลงานดีมากๆ เช่นเดียวกับอตาลันตาของกัสเปรินีนะครับ เพราะว่าออกสตาร์ทมาเนี่ย 16 นัดแพ้แค่ 2 เกม และถ้านับเฉพาะผลงานในการเป็นทีมเยือนเนี่ยพวกเขาเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครในซีซั่นนี้เลยนะครับ กับผลงานชนะ 7 เสมอ 1 นะครับ นับเฉพาะในเกมเยือน แล้วก็รวมทุกรายการเนี่ยไม่แพ้ใครมา 10 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วนความพร้อมเนี่ยทางเจ้าถิ่นเวโรนาเองเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะได้ผู้เล่นบางส่วนกลับมาจากอาการบาดเจ็บนะครับ ในขณะที่อาตาลันตาเนี่ยนอกเหนือจากโรบินโกเซนที่มีอาการบาดเจ็บ ผู้เล่นคนอื่นๆก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ด้วยความที่ธรรมชาติของทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมบุกนะครับ เชื่อว่าเกมนี้น่าจะเปิดแลกกันสนุกนะครับ แต่ว่าทางอาตาลันตาเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงตรงที่พวกเขามีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์มานะครับ อาจจะเสียเปรียบตรงนี้ แล้วก็เชื่อว่าเวโรนาเองเนี่ยถ้าวางแผนมาดีพอพวกเขาก็จะสามารถแบ่งแต้มกับอาตาลันตาได้ในเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เกมนี้กัลโช่เซเรียอาระหว่างเวโรนากับอาตาลันตาถ่ายทอดสดเวลา 21 นาฬิกาในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ทาง True Visions ครับ